คนอีหยังมาเป็นตาซังกะโด รูปบ่หล่อแต่ว่าอ้ายหำใหญ่ ปะผัวซะบ่แล้วมาอยู่กับอ้าย ผัวบ่เร้าใจปะซะบ่ ปะซะบ่ ยามยิ้มและหนวดติงงึกงึก เห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตี 5 ตั้งแต่กี้เจ้าไปอยู่ไสมา คันแม่นพ้อพบหน้าละเสร็จหนูแท้ๆ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง อุ้ย เมื่อย <laughs> จ่มเมื่อยเบิดมื้อละ มานางเอกสิพามากินขนมจีน เทคแล้วเทคอีกอยู่ เพีย ปุ้นนะ ว้า ว้า น้ำยาป่ากะทินะคะ บักแข้งก็อยู่พี้ มา แซ่บคัก โอ้ พี่น้อง ข่อยก็ลืมเอาอันจานมาเนาะ อู้ แซ่บ หิว หิวข้าวคัก ก็สิแต่งหน้า เพีย เลยแต่งหน้าแล้ว ลูกชิ้นอยู่พี้ ผู้ลางคนก็สิว่า โอ๊ย ผู้งามๆ ให้มาใส่อันมือกิน อาหารติดน้ำลงน้ำเล็บ <laughs> จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง คลิปกินโชว์มันก็ต้องมีอหย่างแบบว่าพิสดารแหน่จักหน่อย <laughs> ไปกินแบบเรียบร้อยมากเกินไป มันไม่มีใครดูนะจ๊ะ โอ้ย โพดโพคัก โอ้ย ข้าวปุ้นนี่กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ มันมื่น อื้อหือ เม็ดสิวของผู้ข้านั้น มันเด่นกว่าไฝอีก ขอโทษหลายๆ แล้วค่ะ ที่หน้าไม่เรียบ เกี่ยวกันไหม สิสิวตั๊ว กินแต่เผ็ดๆ ไป กินเผ็ดยามใดสิวขึ้นยามนั้นยังวะ เนาะ เครื่องอยู่ ซ้อนก็ได้ พี่น้อง มีประโยชน์อย่างเนี้ย เฮ็ดจั่งใด๋สิได้กินมะระนำเขา ถ้าบ่ได้ไปตลาดเวียดนามพู้น บักไกลเนาะ ไปหาซื้อเอาอยู่ร้านแขก มะระนะ มา กินผักอะไรพี่น้อง ผักทำให้ระบบขับถ่ายดี อิ่มเร็ว กินไปก็ตีขึ้นเลย อิ่มเร็ว กินผัก แล้วกินลาบมื้อวานน่ะ กินบักถั่วหลายแล้วมันตีขึ้นมันสิเลอน่ะเนาะ พี่น้องบางคนอาจจะเข้าใจว่าวินนี่ฝืนกินซะเนาะ ลาบดิบ <laughs> ของมักเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคนติดตามวินนี่มาก็สิฮู้เด้อ วินนี่เป็นคนมักกินลาบดิบ ของดิบๆ ลูกแม่ค้าขายก้อยขายลาบเนาะ มันก็อยู่ในสายเลือด <laughs> เมื่อก่อนแม่ขายก้อยขายลาบ ลาบก้อยซอยขม เดี๋ยวนี้บ่ได้ขายแล้วค่ะ อยู่บ้านแบบชิวๆ แซ่บค่ะพี่น้อง ป่ากะทินี่เลิศมากเลยอะ มันกะทิ อันนี้คือเก่าค่ะ ว้าว โพดโพ มีแฮง โอ้ย เฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้ว่ะ ย่องเจ้าของก่อน มาเด้อ บ้านสิยัดของแหน่ แดด เฮ้ย เพิ่งสิมีแดดค่ะ พี่น้อง อย่าลอกเลียนแบบนะ กินขนมจีนเยอะอ้วนนะ บอกเลย อันนี้นี่บ่แม่น มันเป็น 500-600 แคลพุ้นบ่เนี่ย เว้ย มันเป็น 700 พุ้นบ่ เส้นข้าวปุ้นตัวอ้วนเลยนะคะ ถ้ากินแป้งหนักๆ อย่างเงี้ย มื้อต่อไปให้เน้นโปรตีนนะคะ <laughs> ถือว่าเยอะแล้วกินแป้งเนี่ย อันนี้คือข้าวเที่ยงวินนี่นะ เออ หี โอ้ โทษ ขอโทษ <laughs> ว้าย มันแก่ มันเฒ่า เห็นบ่ อยากเลอะเลยพี่น้อง ขอโทษ ขออภัยหลายๆ ค่ะ นะ ถ้ากินผักมันจะตีขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยได้อิ่มเร็ว เป่าทำเวลาก่อน 16 นาทีแล้วยังไม่ได้อิ่ม ยังบ่อิ่มเลยอะ เฮ็ดคลิปได้ 13 14 นาทีกำลังดีอะ วินนี่ยาวเกิน พากันเบื่อปะ กินแต่น้ำค้าง หน่อย เข้ากันเข้าไปเนี่ย ผักขา สะตอ เสด็จน้ำ มันช่วงนี้หิมะตกนิดเดียว ฟินทุกคำที่กิน สิเล็มต่อได้เนี่ย ยังไม่ได้อิ่มอยู่ สิไปเอาข้าวปุ้นมานำอีกจักติ้วหนึ่งก่อน หนาวแล้ว หนาวแล้ว โอ๊ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แซ่บๆ นำกันจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย แดดไล่สัน